หวัดดีครับทุกๆคน ช่องกลายพันธุ์สตูดิโอแกะกล่องอีกแล้วครับผม กล่องนี้ผมเช็คดูจากใบ ส่งของที่พี่ก็ส่งให้นะครับมาจากชุมพรนะครับ อยู่ในกล่อง กว่าจะถึง หลายวันอยู่ครับกล่องนี้สี่วันครับผมกว่าจะถึงเดี๋ยวเราจะไปดูต้นไม้กันว่าสดชื่นหรือเปล่าครับพอดีว่าทางพี่ก็แบ่งปันไม้ครับตอนนี้ นี่ครับผมชื่อ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ครับผม ก็ แกะกล่องกันเลยครับผม แพ็คมาดีมากเลยครับมีกอไก่กันลาวนะ อ่านี่ ได้การเหลียวเซอร์ไพรส์มากับอะไรนี่เมล็ดเอาไปรุ่นอัตราการงอก ตรังพอเจ้าเชียงใหม่ กาบชมพูอ่าเขาให้ เมล็ดมางอกกันนะ เออให้เมล็ดมาปลูกกันว่ะนี่ อะไร สูตรเหล่งซีเหล่งใบ แทงยอดอ๋อขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากเลยครับผม นี่เขาแถมไม้ผมครับ ขอบคุณพี่เขาด้วยครับผม แกะเรียบร้อยแล้วครับทุกคน วันนี้แกะกล่องมามีกล่องแถมแบบนี้ก็รีวิวไปเลยครับนี่ครับเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่พี่ก็แถมมานะครับ สูตรเหล่งซีนะครับ ลองดูครับ มีวิธีการใช้เรียบร้อย ตัวนี้เอามาลุ้นกับอัตราอาจจะงอกหรือว่าอาจจะไม่งอกก็ได้นะครับ เอามาลุ้นนะครับ นี่ครับเขียนไม้นะครับ แม่ตังบวกพอเจ้าเชียงใหม่ครับบวก พอกาบชมพูนะครับ พี่เขาให้มาลุ้นครับอาจจะติดหรืออาจจะไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะลองปลูกดูครับ ส่วนซองต้นนี้ครับตัวนี้เป็น ลูกของพระยาโคมนะครับ ข้างล่างใบ ใบจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ไม่แน่ใจเลยว่าลูกอะไร เศร้าว่าพญาโคมฟักฟักเดียวกันเท่าว่าแต่มันคนละสีกันกับเอามาลุ่นผมกับเอามาลุ่นผมก็ไม่ใช่รู้ว่าเป็นต้นอะไรครับ นี่ครับ โอเคครับถ้าว่าเพื่อนๆสนใจลูกไม้แนวแนวนี้ลองติดต่อไปทาง Facebook นี้ได้ครับผมรีวิว ไอ พี ของเรานะครับ เขาเต็มไม้ผมคงก็ต้องรีวิวให้เขานะครับนี่ครับ สำหรับของเต็มจัดไปเต็มๆเลยครับพี่ ถ้าเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆติดต่อมาที่ Facebook นี้ได้เลยครับ พี่เขาใจดีเขาไลฟ์สดใน กลุ่มอยู่ตลอดนะครับลองเข้ามาติดตามกันได้นะครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมเอาต้นไม้ไป ฉีด เอ็ม ร้อยห้าสิบกับ ไอตัว ผงชูรสก่อนนะครับ เอาบรรยากาศฝนตกแล้วครับทุกคนฝนเพิ่งมาพอดี ผมก็ฉีดเต็มรอยครับตัวนี้ไปเลยครับ ตอนนี้ผมจะส่งตอนนี้ผมจะดูแลอย่างดีนะครับ นี่ถ้าพีพีเขาเจ้าของต้นไม้ได้ดูคลิปครับ นี่ครับน้องได้มาถึงแล้วนะครับยินดีต้อนรับน้องเข้าสู่รั้วกลายพันธุ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันว่า ใบเขียวๆแบบนี้ถ้าเขาโตขึ้นมาเขาจะกลายร่างไหมนะครับซึ่งเจ้าของเขาก็ไม่น่าจะรู้ครับและผมก็ไม่น่าจะรู้เหมือนกันครับว่า เขาจะกลายร่างเป็นสีอะไร เราก็ต้องไปรอลุ้นหรืออาจจะเป็นสีเขียวตลอดก็ได้ครับนี่สำหรับไส้ลุ้นครับ สำหรับไส้ลุ้นก็การปลูกต้นไม้ได้ลุ้นแบบนี้ครับ หลายๆคนคิดว่าอาจจะชอบลุ้นแต่หลายๆคนก็ไม่ชอบลุ้นก็อยู่ที่ ของเราครับอยู่ที่ คนเลี้ยงต้นไม้ครับว่าจะชอบแบบไหนครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวต้นไม้ไปเก็บไว้หลังบ้านที่ลมเหมือนเดิมครับ นี่ครับฝนตกครับบรรยากาศ ฝนเพิ่งมาพอดีครับ นี่ครับ พื้นเปียกอยู่เลยครับ <laughs> โอเค เอานี่ก่อนครับผมไปก่อนครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม พอกันต่อครับ ตัวนี้ ปิดโมดกับได้เตรียมไว้แล้วครับ เดี๋ยวก็เอาเมล็ดลงครับเมล็ดมีสามสิบเม็ดครับ นี่ครับ แม่ตังกับพอเจ้าเชียงไม้แม่ เอ้ยพอกาบชมพู่นะครับ วันที่เขียนไว้แล้วครับยี่สิบทับสาม สามสิบเมล็ดครับลุ้นครับว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ พอกันครับ กินเมล็ด ที่ละเมล็ดเหมือนเดิมครับ ให้อากาศเข้าครับอบเอาไว้ครับเดี๋ยว ถ้างอกหนึ่งอาทิตย์ก็งอกครับผม แต่ถ้างอกช้าเราก็อาจจะทิ้งไว้เป็นเดือนดูครับว่ามันจะงอกหรือเปล่าครับ พอของผมที่เอฟมาหลายๆปุกที่ผมเพาะมา ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็งอกแล้วครับ เดี๋ยวชุดนี้เจ้าของก็บอกว่าให้มาลุ้นนะครับ ขอบคุณเจ้าของเมล็ดด้วยนะครับผมขอบคุณอีกรอบนะครับ